สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่จักสอบลุงเต็มสี่สอบแล้วแมันบอ
สี่สอบอืม
โอเค
ไป
ไปนี่
บ้านได้
ย่างบันนี้เจ้า บอกให้ใส่ซาเล้งเขาลุงหมดบอกว่าได้เอาล้อมาแล้วว่าสั่น
เอาลงมา
อืม
ไปไปไป
นี่เด้อค่ะเด้อลุงก็ได้ เราก็สิมาซอยป้าอรน้ำแล้วก็สิได้หญ้าไปให้งัวแล้วน้ำแต่ละมือก็ได้ นี่ค่ะซาเล้งป้าอรก็ได้ นี่ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ
เกิดยามาอยากมากขนาด
อืมได้ยินเสียงบ่ได้ได้ลูกป้าอรก็ได้ ส่วมสิสตาร์ทเครื่องซาเล้งแล้ว โอเคค่ะทุกคน พร้อมที่สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ นี่นะคะ ลุงลุงก็จะตามหลังป้าอร ก็ประมาณนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็จะขึ้นจากนาก็ประมาณนี้นะคะแต่ละวัน วันนี้ก็จะไปเอาข้าวนะคะ ข้าวสารเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสั่งให้เขา เอาไปสีให้นะคะ ข้าวสาร เขาก็เอามาส่งไว้อยู่ที่บ้านลุงแล้วนะคะ เบิ่งทางพุ่นนะทางไปหน้าป้าอร หกเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็อดอดขี่เนาะค่ะเนาะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็ขับซาเล้งมือนึงนะคะ ข้างหนึ่งก็จับซาเล้ง พวงมาลัยมือหนึ่งก็จับกล้องนะคะ นี่ค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวแวะเอาเครื่องตัดหญ้าไว้ก่อนนะคะทุกท่าน นี่นะคะ คอกวัวลุงนะคะนั่นนะคะคุณ เอฟ ซี นั่นนะคะคอกวัวลุง ที่มีไฟนั่นนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นนาลุงนะคะ นาลุง เออคอยจะคอยจะแป้วเข่าอยู่ลุง คอยเอาเครื่องตัดหญ้าไปไว้เดี๋ยวคอยจะแป้วเข่าอยู่เพื่อนเจ้าอยู่ เออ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  เจ้าเอาลองไปเด้อ เออ ไปแล้วนะคะลุง นู่นค่ะ น้องหมาก็เห่าแล้วนะคะ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาเครื่องตัดหญ้าลงนะคะ แล้วก็ เครื่องตัดหญ้านะคะนี่ค่ะ เอาลงแล้วก็จะไปเอาข้าวนะคะ อยู่บ้านลุงนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ข้าวปลายนะคะ ข้าวปลายด้วย ห้าโลนะคะ ไปให้ไก่เนาะ เห่าอะไรลูก เห่าอะไร นี่นะคะ ข้าว ป้าอรมาเอาข้าวนะคะ ก็อันนี้ให้ลุงนะคะ ให้ลุง ลุงเขาขอยืมเนาะค่ะเนาะ ขอยืมกินนะคะ สามกระสอบ ข้าวใหม่ปลามันลุงก็จะใช้ป้าอรนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็กระสอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดูเม็ดข้าวนะคะ นี่ค่ะ เม็ดข้าวป้าอรนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะคุณ เอฟ ซี เม็ดข้าวนาป้าอรนะคะ เนี่ยนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ เม็ดไข่เม็ดมันเลย ยังกับตัวหนอนเลย เพราะว่างามนะคะ ข้าวป้าอรเป็นข้าวที่ว่าเกี่ยวเองนะคะ ไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะคะ พร้อมแช่เลยนะคะ เนี่ย ขาวงามมากเลย นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมก็ฝากด้วยนะคะ เนี่ยหลานน้อยก็อ่านหนังสือ ได้ยังกินแลงป้ามือนี่ ฮะ ยังบ่ฮู้บ่ ยังบ่ฮู้บ่ ข้อยก็สิได้ปิ้งเนื้อนั่นล่ะข้อยก็ได้ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแกะดูข้าวเม็ดข้าวลุงก่อน แต่ละกระสอบกระสอบนะคะ เหมือนกันนะคะ คุณ เอฟ ซี เม็ดข้าว นี่ค่ะ สวยมากเลย ขาวโบ๊ะเลย ข้าวเราเกี่ยวเอง ไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะคะ สวยมากเลย ลุงเขาไม่มีข้าวกินแล้ว เขาขอยืม <laughs> เขาขอยืมข้าวป้าอรนะคะป้าอรก็เต็มใจนะคะ เต็มใจให้ลุงยืมนะคะ ถ้าไม่พอนะคะ สามกระสอบนี้ป้าอรก็ให้ลุงไปเอาอีกนะคะ เพราะว่าข้าวป้าอรก็พอมีนะคะ พอมี พอมีให้ลุงยืมกินนะคะ นี่นะคะ ข้าวงามมากเลยนะคะ ข้าวงามมากเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ